โอ้
แซ่บไปเยอะ
พี่น้อง
กับแจ่วปลาแดก
ดาวมันนี่มีไข่เนาะ
แซ่บ
เออ นกกระทานี่บ่ผิดหวังจักเทื่อเนาะ
บ่ กินไปได้แซ่บปานนั้นพี่น้อง
โอ้ คำละโตเลย
ทอดกรอบๆ พี่น้อง โอ้ย แซ่บ
กินกับแจ่วปลาแดก
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มากับพี่อ้ายนะครับ อยู่หม่องถมที่เนาะ
อยู่หม่องถมที่
ให้พี่อ้ายเพิ่นเฮ็ดเถียงกระท่อมน้อยให้
เฮ็ดกระท่อมน้อย
แต่หากบ่น้อย
เออ หางบ่น้อย
ได้นกมาเนาะพี่อ้ายมื้อนี้เนาะ
เออ มื้อนี้ได้นกกระทาพี่น้อง
เบิ่งนกกระทาภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
ได้มา 50 ตัวพี่น้อง
50 ตัว
เมื่อกี้ก็แจ่วปลาแดก
กับแจ่ว กับข้าวเหนียวพี่น้อง
แล้วก็มีผักหลายอย่างเนาะ
โอ้ ผักหลายแนว
โอ้ เพิ่นเฮ็ดเฮือนเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ โอ้ย หิวข้าวพี่น้อง
หิวข้าวพี่น้อง
ขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาตแก่ข้าวหน่อยจักหน่อยพี่น้อง
แก่ข้าวแล้วกินหยังก็แซ่บ แก่บ่กินข้าวแซ่บซื่อๆ ดอกพี่น้อง
ขออนุญาตเด้อ
โอ้ เฮ็ดเบิดมื้อ เฮ็ดกระท่อมน้อยกลายเป็นจักสิน้อยจักสิใหญ่ เอาลุยเลยเจ้า
ลุยแล้ว
สิมืดละ ขออนุญาตครับ เป็นไง
แซ่บบ่
โอ้
แซ่บไปเยอะ
พี่น้อง
กับแจ่วปลาแดก
ดาวมันนี่มีไข่เนาะ
แซ่บ
เออ นกกระทานี่บ่ผิดหวังจักเทื่อเนาะ
บ่ กินไปได้แซ่บปานนั้นพี่น้อง
โอ้ คำละโตเลย
ทอดกรอบๆ พี่น้อง โอ้ย แซ่บ
กินกับแจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดกแซ่บๆ พี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้
กรอบดีเนาะ กินได้ทุกส่วนเลยนี่
บ่มีกระดูกพี่น้อง
หัว ขา ปีก
หัวยังแซ่บพี่น้อง หัวยังแซ่บ
หอมมันมาเพื่อนเนาะ
แซ่บหอม
กรอบๆ ดาวที่มีไข่ มันมีไข่ไข่คือ ไก่ลูก ไข่อยู่ตรงตัวเลย
มันเป็นนกกระทาพี่น้อง
พี่น้องบางคนก็ว่าเป็นไก่เนาะ
เป็นนกกระทาพี่น้อง
คนไม่ขายให้เป็นนกกระทา อยากจะเถียงเพื่อนว่าเป็นไก่แหละพี่น้องเอ้ย แต่เพื่อนว่านก
เขาจะไปเลี้ยงคนขายกับบ่ได้พี่น้อง
ว่า บ่แม่นไก่บ่บ่นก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 กระทา
คนขายเป็นคนผลิตพี่น้อง ถ้าเป็นคนซื้อเพิ่นหวานแล้วต้องเสียเพิ่น
อันนี้ก่อนห่อนเลย
ฮ้อนๆข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆพี่น้อง
อย่าบ้างนะเนี่ย ปลาร้าสับ แต่ภาคกลาง ปลาร้าสับ
แซ่บ อย่างนกกระทาของแท้พี่น้อง แท้ได้เลย เขาบอกตัวขึ้นมาม่าเลยพี่น้อง
เมืองไทยมัน
มาม่าเขาตัวในซ่องมีหมูสับมีหยัง เปิดออกข้างในมีแต่เส้นพี่น้อง ตัวนี้นกกระทานี่ของแท้เลย แซ่บหอม
เดี๋ยวไปผ่าปีเขา
แซ่บ
มันกรอบนะมันหอมนะ
หอมทอดกรอบ
ต้มไก่นี่กับมันหอมเนาะ
แซ่บ
ของตูนไหม
มันแซ่บไปดีพี่น้อง
อื้อหือ เขาเลี้ยงเนาะ
เขาเลี้ยง
มัน ไข่เลยพี่น้อง กรอบดีขนาด ต้องหัวหอมเลย
หอม
น้ำถึงน้ำขึ้นจมูกเลย
มึงพี่น้อง บ่มีขี้มีหยังเลย
ไข่มัน
แซ่บหอม
จะแปลกมากินครับ ก็จะไปแดกไปเข้ากัน
แซ่บ
ไก่เป็นตัว โอ้นกเป็นตัวไก่เป็นตัวนะ <laughs> จริงผม กินรอบนั้นน่ะพี่น้องคอมเมนต์ว่าเป็นไก่หน่อย
มันบ่แม่นพี่น้อง
ผมก็คิดว่า
นกกระทา
สิแม่นแต่ว่าไปถามพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นว่าบ่แม่น เพิ่นว่านกกระทาอีหลี นั่นก็สร้างแซ่บเนาะ
ยังก็สร้างแล้วแซ่บปาน
ตอนนี้ เริ่มมืดแล้วนะ แต่ว่ากล่องมันปรับแสง ด้านนอกนี่มืดละ เลยฝ่าวเนี่ยพี่น้อง ให้พี่อ้ายไปเฮ็ดกระท่อมให้ ที่ผมถมดินไหมพี่น้อง ว่าเฮ็ดกระท่อมเฮ็ดครัวน่ะ ไปมามันใหญ่ ว่ากระท่อมน้อยบ่แม่นหรอมั้ง นี่กระท่อมใหญ่ละติ
มันเป็นกระท่อมนี้แล้ว
<laughs> ขาวกรอบๆ มันก็หอม
แซ่บ ก็เกี่ยวไปแดกคุยแซ่บพี่น้อง
นี่ว่าแปลก เอาเมื่อกี้จะไปแดกแซ่บ เขาหอมมาจำมันอยู่ คือจะประดับ
มันแซ่บเนาะ เนี่ย
ยำหัวมันหอมอีกเลย ยุงกัด
มันนี่รีพี่น้อง
นกกำลังเขารัง
เสียงนกฮ้องกำลังเข้าห้างพี่น้อง ยามแลง แดดร้อนๆ
บ่มีแดดแล้ว ตัวนี้เขาเอิ้นโพเพ
เกิดมืดซุมเหล่า กำลังสิ6 โมงพี่น้อง
งานบ่มันสิ6 โมงครึ่งแล้วบ่
อ๋อ
ใจขันผิดเวลา เจ้าหัวแซ่บแซ่บหอม ใจขันเลย ท้องไม่ไข่
ตอนนี้คุยแก้วไปแดกพี่น้อง แซ่บ ผักเนาะ
ข้าวกรอบๆ แวะให้พี่น้องเบิ่งว่าไข่ มาหน่อยป่ะล่ะ สร้างมานำเกี่ยวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวทำนี่ก่อนก็ได้
นะ
พอดีพี่ใหญ่เพิ่นพาสร้างมานำ ซอยนำส่วนหนึ่ง
เบ็ดซอยกันเผาแล้วพี่น้อง
เมื่อหลับเพิ่นอยากจมจากกลับบ้านล่ะ แล้วจะเดี๋ยว ไปแก้มก็ได้ เราจัดการเอง ยังไม่ส่งทางจมล่ะ โอ้
โอ้ยนกนอนหลายแล้ว
เอาทำนี่ก่อน มาล่างข้างล่างเห็นป่ะพี่น้อง จะจับเนาะ
แซ่บพี่น้อง
ครับ เอาทำนี่กัน จริงๆแล้วบ่แม่นอันนี้หรอกบ่ได้อิ่ม
ว่าฉันอิ่มพี่น้อง
ถึงมันสิมืดแล้ว
มันมืดพี่น้อง
หมากับมากวนโอ้ สร้างก็อยากกลับบ้าน ครับ มื้อนี้จัดเป็นนกกระทาเนาะ นกกระทาภูเขาไฟ
นกกระทาภูเขาไฟพี่น้อง
หลายคนอาจจะว่าเป็นไก่น้อย
บ่
แต่ถามคนขายเขาว่าเป็นนกกระทา
คนกินก็ว่าเป็นนกกระทาพี่น้อง
ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง คลิปนี้ถ้าพี่น้องชอบก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับอิแอบแซบด้วยพี่น้องเนี่ย พบกันคลิปหน้า มื้อนี้ฟ้าวนะพี่น้อง ขอบคุณหลาย
ๆ มื้อนี้มันค่ำพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ลาไปก่อน
ขอบคุณหลายๆ
สวัสดีครับ
ขอสวัสดีครับ